จังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยจริงๆมันมีอายุเท่าไหร่ถ้าลองนึกดิ บางคนบอกปัจจุบันนี้204 ปีนับจากไหนนับจากร2มาให้สร้างเมืองใหม่ แต่จริงๆจังหวัดสมุทรปราการของเรานั้นมีอายุถึง412 ปีมาแล้ว เมืองแรกที่ตั้งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้แต่ไปอยู่ตรงปากคลองบางปรากฏแถวแถววัดแค นะครับ400 กว่าปีนะครับในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมพระราชทานที่ดินมาเนี่ยอย่างเช่นกรณีนี้เราก็ไปได้มานะครับไปได้แล้วก็เอามาเริ่มมาเขียนแต่การเขียนยังไม่สมบูรณ์จนกระทั่งเรามาคุยให้มโนกฟัง <laughs> มโนกฟังเสร็จเขาบอกว่าพี่ผมมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระสมุทรเจดีย์และเขียนโดยคนที่เป็นกรรมการ ผมบอกเฮ้ยมโนกไปเอามาเลยได้มาไงวะมโนกเขาบอกเขาไปนั่งกินกาแฟ แล้วก็คุยเรื่องพวกนี้แล้วไปเจอคนคนหนึ่งเขาบอกพ่อตาเขา เป็น ญาติเขาเนี่ยเป็นนี่เลยตายไปแล้วแต่ห้องที่แกทำงานยังอยู่ มโนกก็เลยรีบไปได้หนังสือมาหนึ่งเล่มนะครับพิมพ์เมื่อปี 2535 และครูคนนี้แกเสียชีวิตแล้วแกไปพิมพ์เอาเรื่องทั้งหมดที่แกเขียนไปพิมพ์ในหนังสืองานศพ พออ่านนะครับโอ้โหชื่ออาจารย์วิเชียร โรจนุตตมะ โรจนะนุตตมะนะครับแต่เขาบอกเขาอ่านโรจนุตตมะคนเนี้ย แกเขียนไว้แล้วแล้วแกก็เอาไปเก็บที่ แจกไอ้ที่แจกไปเนี่ย35 เล่มเนี่ยให้ประชาชนที่ไปรับเสด็จสมเด็จพระเทพ มันก็หายไปแล้วหนึ่งเล่มเก็บที่ศาลากลางแต่ทำไมมันไม่มีที่ศาลากลางทำไมไม่มีเพราะมันถูกไฟไหม้ สมุทรปราการเนี่ยซวยที่สุดคือถูกไฟไหม้ และเอกสารนี้มันก็หายไปสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ เอกสารมาพร้อมกับเรื่องของการสืบประวัติศาสตร์จนได้ประวัติขององค์พระสมุทรเจดีย์ซึ่งใช้กันอยู่ในปัจจุบัน และปัจจุบันนี้ผมภาคภูมิใจแทนจังหวัดผมเกิดนะ จังหวัดเดียวที่มีประวัติครบแล้วทุกตำบลทุกวัดได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านประธานองคมนตรีท่านเป็นคนเพชรบุรีโดยกำเนิด แล้วท่านก็ไปตั้งคณะกรรมการซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณอายุ เป็นครูที่มหาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นคนที่มีองค์ความรู้ต่างๆตั้งขึ้นมาเป็นคณะกรรมการเขียนประวัติเมืองเพชรบุรีต้องมีทุกตำบลและทุกวัด ตำบลผมตำบลบางแก้วไม่ต้องมีอะไรเลยเขาหาตัวผมเข้าไปเป็นกรรมการเราเขียนไว้ให้หมดแล้ว
เดี๋ยวพี่ เหมือนเอาดีมาอวดละ <laughs> บางปูไม่ยอมนายก เร็วๆนี้ต้องมี1ประวัติศาสตร์2น้ำ3นา4ป่า5หอยอยู่ในหนังสือคนบางปูดีไหมครับ นะฮะนี่พี่กิรติกำลังถกกับผมนะ
ของเราเนี่ยท่านลงคำสั่งว่าให้เสร็จภายใน8 เดือน
เร็วๆนี้หมดสมัยนายกเดี๋ยววางตามหน้าบ้านท่านเลย ดีไหมครับ
เอาละทีนี้ท่านมาดูกันอันนี้ก็คือส่วนที่ บางเรื่องเนี่ยที่ไม่รู้บอกมโนกก็ไปหอสมุด
ใช่หอสมุดแห่งชาติ
เขายึดทุกอย่างนะเขาไม่ให้เราเอาเข้าไป
คือผมต้องเรียนแบบนี้บางปูมีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยผมขยายฟาร์มกับผู้พันพอเพียงก่อน อาจารย์วิเชียรโรจนุตมะ คือใคร คือพ่อตาท่านรองอดุลอนุปรีดา ท่านรู้จักนะฮะ นี่คือนักประวัติศาสตร์และ เขียนเรื่องราวไว้ในหนังสือพระราชทานเพลิงศพของท่านโดย ทุกเรื่องราวท่านสัมผัสมากับตัว นะครับส่วนผมพี่ยอดมนูเอ๊ะวันนี้มาผู้ร่วมเสวนา ก็พี่ยอดมนูก็เป็นหนึ่งในทายาทของพลโทประยูร ภมรมนตรีถูกไหมครับพี่ นี่คือเรื่องเล่าเดี๋ยวพี่จะได้ยินจากพี่ยอดมนูว่าเอ๊ะคุณพ่อท่านเล่าเรื่องอะไรไว้บ้างแล้วเราก็มาแย้งกันส่วนท่านผู้พันคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับบางปูเพราะอะไรเพราะ
อืม
ท่านมาทำงานตั้งแต่ปี13ถูกไหมฮะ
อืมอืม
วันนี้ อยู่กันนะจบเวลาพอไหมอ่ะ
เขาให้ถึง5 โมงเย็นน่ะพี่โหนกน่าจะพออยู่
ใช่ไหมมี <laughs> แต่
อันนี้คือรูปของท่านคุณครูวิเชียรและเป็นปกหนังสือพระราชทานเพลิงศพของท่าน
ท่านเขียนไว้เรียบร้อยเลยไว้กับในงานพิธีของท่าน
ท่านเขียนไว้เสร็จนะเป็นคนที่เขาเรียกเขียนประวัติไว้ก่อนตาย ท่านเขียนไว้เลยแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆอย่างงดงามมากนะครับเป็นหนังสือที่สมควรที่จะอ่านแต่พวกเราก็ไม่อ่าน พวกผมเนี่ยหาด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คนที่จะสืบทอดรุ่นหลังหรือคนรุ่นหลังเนี่ย ได้ยากลำบากเหมือนเราด้วยการที่เราจะปะเอาไว้อย่างเช่นของผมเนี่ยท่านเข้าไป Facebook ผู้พันพอเพียงกีรติเทศเจริญท่านจะได้รับฟังเรื่องราวของทั้งสมุทรปราการเพชรบุรีที่ผมเอานำมาเล่ามาเขียนท่านเข้าไปท่านจะได้รับทราบเลยว่ามันเป็นอย่างไร นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมโนเขาก็นำมาก็เอามาให้ผมแล้วก็ได้รับข้อมูลอย่างมหาศาลทีนี้ผมนำเรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งเนี่ยเขาถามว่าทำแบบนี้มโนกมันได้อะไร ผมนำเรียนนะครับการที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์มันทำให้เสียโอกาสเดี๋ยวเรื่องของจังหวัดสมุทรปราการมโนกจะเล่าอันแรกเลยผมชื่นชมท่านนายกธีรพลก่อนว่าเป็นคนแรกที่คิดขึ้นมาแล้วก็คงจะมีคนอื่นที่ตามไปผมเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมมาอยู่ที่ตำบลในคลองบางปรากฏมาเป็นลูกเขยที่นั่น เมียผมหน้ามืดเมาไงก็ไม่รู้เอาไอ้นี่เป็นเว้ย <laughs> นะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่น้ำ
กลัวพี่
อ๋อ
กลัวพี่จะคอแห้ง
ขอ จริงๆ
ไม่ผมมีน้ำของผมมาผมรู้แล้วนะครับ
ไม่ใช่ของพี่เขาเอามา3แก้วเลย
เดี๋ยวผมใช้เวลานิดหนึ่งเพื่อให้ท่านนายกธีรพลเนี่ยท่านได้ทราบคือตำบลในคลองบางปรากฏเนี่ยเมื่อผมมาเป็นลูกเขยเนี่ยผมเห็นตาประจำอย่างของที่นี่มีปูใช่ไหม
เรื่องยาวแน่ ใช่จ้ะ
ตำบลบางปรากฏมันเป็นปลามังกรเหมือนกับที่ถุงแป้งมันตาปลามังกร แล้วมันก็เขียนว่าองค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ ผมถามว่าแล้วมันไปเอาปลาไอ้นี่มายังไงก็ไปสอบประวัติคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกในระหว่างที่ตั้งอบตเนี่ยปลัดมันนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานได้รับโทรศัพท์ว่าให้ส่งตราประจำ ท้องถิ่นไป ไอ้นี่มันท้องผูกอยู่มันกินยาท้องแก้ตายอะไรยาอะไรว่าตาปลามังกรนะพี่ที่มันทำให้ถ่ายท้องอ่ะมันเลยไม่รู้จะคิดยังไงมันเลยเอาฝานั่นนะเปิดออกแล้วให้เด็กไปถ่ายเอกสารแล้วส่งไป ที่นั่นเลยมีสัญลักษณ์เป็นปลามังกรเป็นแป้งมันไปจิบ ผมมาผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงไม่ศึกษากันให้ดีไปบอกนายกหลายคนนายกหลายคนก็ยังใช้ปลามังกรสุดท้ายแล้วเราไปค้นเรื่องนี้แหละเราไปเจอเรื่องน่าสนใจมากแล้วผมเล่าเลยนะว่า
ปิดไว้ก่อนพี่ ปิดไว้ก่อน
เอาเล่าก่อนเลยไม่ได้เดี๋ยวถ่ายไม่ออก
ไม่ได้พี่ผมยอมให้พี่อึดอัดมันมีหลายๆเรื่องนะแม้กระทั่งเรื่องเรือสุพรรณหงส์
เรื่องนี้
เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการพี่น้องเชื่อป่ะแต่วันนี้เราเอาเรื่องบางปูก่อนถูกไหม
แวะมาบางปูก่อนค่ะ
แวะมาบางปูก่อนพี่
เอาเรื่องพูดก่อน
มาบางปูก่อน
เดี๋ยวเวลาหมด
ไม่เราแป๊บเดียวเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์
จับเวลาให้พี่กิรติด้วย
อย่าเอานะแป๊บเดียว
เดี๋ ยวถอดเวลานะ
อีก 3 นาทีจบ
อ่ะ3 นาที3 นาที
เพื่อให้ท่านนายกเนี่ยอาจจะพอสุดท้ายแล้วท่านอาจจะไปเปลี่ยนปูมีอะไรเพิ่มเติม
เดี๋ยวผมจะเล่าทำไมต้องบางปูให้ฟัง แก
เดี๋ยวต่อเลยนะ
ลองแกได้ยินแล้วเนี่ยโอเคไหม
รู้เดี๋ยวเรารู้กัน
อันเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยแล้วบางปรากฏมันมาจากชื่ออะไร เขาไอ้ปลัดเขาก็ตอบส่งเดชไปว่าในคลองมันมีปลากด พี่ยอดรู้จักปลากดไหม
ตอนนี้รู้จักปลากดมังกร
ปลากดมันตัวเล็กกว่าปลาดุกแต่มันตัวใหญ่กว่าปลากึงเขาเรียกปลากดเขาบอกในคลองมันมีปลากดเยอะผมก็ไปสืบดูปรากฏว่าไม่ใช่มีอะไรงดงามกว่านั้นก็คือในสมัยที่เขาประหารชีวิตเรื่องประหารเดี๋ยวเล่าให้มโนกเล่ามันจะถูกเมียประหารชีวิตอยู่แล้ว
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เขาก็ประหารชีวิตที่วัดแต่ก่อนวัดใหญ่แล้วย้ายมาวัดโบสถ์
วัดโบสถ์
แล้วการประหารชีวิตด้วยการตัดคอเนี่ยวันจันทร์ที่ไม่ใช่วันพระเขาจะลากนักโทษมาแล้วตัดคอเลือดมันจะพุ่งขึ้นไปบนต้นตะเคียน
เดี๋ยวพี่
อันนั้นหลุด
อย่าปล่อยหมดอย่าปล่อยหมดอย่าปล่อยหมด
ใหญ่แล้วค่ะ
วัดแล้วเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่า ครั้งหนึ่ง
นี่พี่มาถึงสามแยกบางปูแล้วนะ
อย่างรัชกาลที่5เนี่ยท่านบอกว่าท่านต้องการที่จะทำเรือพระที่นั่งใหม่คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์องค์ปัจจุบันลำปัจจุบันนี้ แต่เนื่องจากมันชำรุดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาท่านก็บอกว่าต้องการหาไม้ตะเคียนที่มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดวาวประกาศไปทั่วประเทศไทยหาไม่ได้ทหารเรือคนหนึ่งท่านผ่านที่วัดโบสถ์นี้บ่อยๆท่านบอกต้องต้นนี้เลยยาวและใหญ่ ปรากฏตัดเนี่ยตัดไม่ได้เพราะว่าเอาคุดมาตอกแล้วมันบินหมดผีมันแรงมาก ในหลวงรัชกาลที่5จึงบอกว่าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินงั้นเราขอจึงลงพระปรมาภิไธยขอมาในแผ่นทองและเอามาตอก พอตอกเสร็จตัดเขาบอกต้นตะเคียนล้มปุ๊บร้องกรีดแต่ผีเนี่ยมันไม่ได้ไปด้วยมันไปแต่ไม้มันเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้าน จนเขาส่งหมอที่มีวิชามาสะกดวิญญาณนี้บางนี้จึงชื่อว่าบางสะกด
แล้วเพี้ยนเสียงมาใช่ไหมคะ
ต่อมาเมื่อตั้งพระอธิการเขียววัดใหญ่บางปรากฏเป็นเจ้าคณะแขวง ทางราชการมันเขียนผิดเพราะมันไม่รู้ว่าสะกดมันเขียนมันไม่รู้ยังไงมันเลยเขียนว่าเป็นบางปอปารอเรือสระอากอไก่ตอประตักเป็นบางปรากฏและเพี้ยนมาจนถึงบางปรากฏจากในปัจจุบันมันก็ไปเอาปลานั่นน่ะเพราะเสร็จเรียบร้อยมีนายกคนหนึ่งแกต้องการจะเปลี่ยนแต่แกดันไปเปลี่ยนเป็นองค์พระแล้วมีปลาดุกไอสัตว์ว่ายอยู่ <laughs> มันก็ไม่เป็นไอ้นี่อยู่ดีมันก็ไม่มีเรื่องเล่าตอนนี้ก็กลายเอามาดกพ่อผมนะเพราะนั้นผมบอกเลยว่าผมต้องขอบพระคุณทางท่านนายก ขอบพระคุณทางด้านของทุกท่านนะครับที่มาร่วมรับฟังกันเรื่องราวเหล่านี้ผมก็เล่าแค่นี้เดี๋ยวมโนกจะว่าเอาแล้วมีอะไรเดี๋ยวผมจะเสริมทางด้านของมโนกนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
อ่ะเมื่อกี้อันกลัวเขาแย่งซีน เอาบางปูเลยค่ะทำไมถึงเรียกบางปูอย่างนี้ดีกว่าเนาะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกบางปู
จริงๆนายกก็เล่าได้เนาะบางปู
อ่ะอย่าว่า
<laughs> ลองเก๋ก็เล่าได้เนาะกงสืบมาอย่างอ่ะ คำว่าบางเนี่ยคืออะไร มันมีนัยยะนะบาง คือแห่งหนตนใดถูกไหมบางหรือมันน้อยนิดถูกไหมฮะเขาบอกว่า สมัยก่อนถ้าคุณจะกินแกงคั่ว คุณไปซื้อผักไปเลยคุณตำพริกได้เลย ใต้ถุนบ้านคุณ วิถี ชาวบ้านเนี่ยส่วนมากเนี่ยยกบ้านลอยใต้ถุนโลกเพื่อป้องกันน้ำทะเลใต้ถุนบ้านทุก หลังที่อยู่ริมทะเล ต้องมีปู ปูมันชุกชมขนาดนั้น และคนที่บอกเรื่องราว บางปูได้ดีที่สุดยังมีชีวิตอยู่กงสืบไปไหนมาอย่าง
<laughs> มาไหมคะ
มาอย่าง
มาค่ะนาน
มากงยืนขึ้นเลย
นะ ยืนเลยค่ะ
กงขึ้นนะ กงอายุ70กว่า
ปรบมือให้หน่อยค่ะวันนี้
ผมพูดแล้วผมต้องมีหลักฐานผมขอถอดคำพูดกงนะ กงปิดหน้าไว้กงเป็นคนขี้อายผมหน้าด้าน กงบอกว่าขนาดที่ไปดูเขาเล่นล้อต๊อก
แล้วต๊อกคืออะไรคะ
ล้อต๊อกก็คือเหรียญบาทอะที่โยนอะ
เต้า อ๋อ
แล้วเขาจะมีเส้นสมัยก่อนนะครับกงบอกว่าเล่นล้อต๊อกกันอยู่แล้วเขาก็ยืนดูกับตาเจี๊ยบตาเจี๊ยบก็คือคนเพื่อนเขาแล้วตำรวจมาไล่จับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็กระโดดลงทะเลซึ่งตอนนั้นขี้โคลนเยอะมากถูกไหมฮะเยอะมากก็ไถตัวไปกับขี้โคลน ประธานโทษนะกงขออนุญาตใช้คำกงมาพูดนะครับปูกัดกระเจียว แล้วมันปล่อยก้าม ตำรวจก็ไม่สนใจก็จะจับผู้ใหญ่โบหัวเราะ <laughs> นี่เรื่องจริงนะบ้านขุนสมุทรคุณต้องไปนี่มีผู้ใหญ่บ้านขุนสมุทรจีนมาด้วยนะมาเก็บข้อมูล เสร็จแล้วตาเจี๊ยบกงบอกเจี๊ยกเจี๊ยกช่วยกัดก้ามปูหน่อยพี่ยอดมันต้องใช้ปากกัด ใช่ไหมถ้ามันโนภาพตามผมนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ปูหนีบตรงไหน
กระเจียว
<laughs> และเอาปากกัด
เพราะมันปล่อยก้างไงอาจารย์ผมไม่ได้ทะลึ่งนะ
กล้ามนะกัดกล้าม
ก็ต้องเอาปากของเพื่อนอีกคนน่ะ ไปกัดก้ามปูที่กัดกระเจียวกง
กัดกล้ามปูนะคะ
อย่าหัวเราะนะฮะนาทีนี้ให้ยิ้ม ถูกไหมฮะตำรวจที่กำลังจะไปจับก็เลยมองว่า เฮ้ยไอ้สองคนนี่แม่งเป็นเกย์เปล่า <laughs> มันยืนอีกคนก้มกัดตรงนั้นน่ะ ปูเยอะไหมครับ เยอะไหมฮะ เยอะนะ
แล้วตกลงเขากัดโดนปูหรือกัดโดนกระจู
กัดกล้ามครับไม่ได้กัดกระจูครับ